นี่ก็หลายสัปดาห์แล้วนับตั้งแต่ผมออกจากที่นี่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ยังพอเหลืออยู่ ออมเมียสุดที่รักก็หายหน้าหายตาไปนานแล้ว เธอมาเยี่ยมผมครั้งสุดท้ายก็เมื่อ2 ปีก่อน ผมไม่โทษเธอที่หนีไปแบบนั้น แต่ก็อยากเจอหน้าลูกอีกสักครั้งก็ยังดี ตอนนี้สิ่งที่ผมจำเป็นต้องทำก่อนก็คือหางานทำให้ได้ ไม่อย่างนั้นเงินจะซื้อข้าวก็คงไม่มีกิน แต่งานมันก็หายากเหลือเกินโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีประวัติอย่างผม ทั้งที่ผมเองก็ร่อนเดินทางหางานทุกวันแล้ว แม้ผมจะเพื่อนน้อยแต่ก็อาศัยว่ายังมีเพื่อนเก่าบ้าง ผมไปหาไอ้พื้นเพื่อนเก่าคนหนึ่งของผม ตอนนี้มันทำงานอยู่ที่บาร์ เราไปยืนสูบบุหรี่กันที่หลังร้านซึ่งแถวนั้นอีกซอยก็ดูเปลี่ยวมากแตกต่างจากซอยนี้อย่างสิ้นเชิง ไอ้พื้นบอกว่าที่ซอยฝั่งนั้นเคยเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ มันเล่าชีวิตย่อๆของมันให้ฟังว่าทำงานที่นี่มาได้สักพักแล้วและขอโทษที่ไม่เคยไปเยี่ยมผมที่นั่น ผมไม่โกรธเคืองอะไรมันคนที่หันหลังให้วงการอย่างพวกเราคงไม่มีใครอยากจะไปเฉียดนัก ผมถามว่าพอจะมีงานให้ทำไหมแต่มันก็บอกว่าที่นี่ก็ฝืดเคืองเหมือนกัน แม้ผมจะเห็นลูกค้ามากมายในร้าน ก่อนกลับมันก็ให้เงินผมมาติดตัวไว้ 3,000 ผมรับไว้แล้วก็ขอบคุณมันจากนั้นมันก็ขอตัวไปทำงานต่อ ผมจึงกะว่าจะเดินไปหาป้ายรถเมล์แต่มันก็บอกว่าอย่าเดินไปทางซอยเก่าเพราะแถวนั้นไม่มีใครเขาเดินกันแล้ว ระหว่างที่ผมเดินผ่านหน้าร้านที่มันทำงานอีกครั้ง ก็เห็นว่าร้านที่ไอ้พื้นทำงานอยู่มีป้ายติดรับสมัครงานอย่างที่ผมบอกว่าผมพอมีเพื่อนเก่าอยู่บ้างแต่ตอนนี้ก็คงจะเหลือน้อยลงทุกที ช่วงเย็นของวันต่อมาที่มีฝนตกกระหน่ำมาทั้งวัน ผมจึงออกไปหางานทำไม่ได้ ก็เลยถือโอกาสนั่งต้มมาม่าดูสายฝนไป ช่วงค่ำก็มีคนมาเรียกผมถึงบ้าน เมื่อเปิดประตูก็พบกับไอ้เลิศรุ่นน้องคนหนึ่งที่สนิทกันกับผม มันมาหาผมเพราะรู้ว่าผมเพิ่งออกจากที่นั่นแถมยังซื้อเหล้ามาด้วยพร้อมกับกับแก้มตามสไตล์ตัวกินกับอย่างมัน ผมเป็นพี่เลี้ยงของไอ้เลิศตั้งแต่วันแรกที่มันเข้าวงการถ้าจะมีใครสักคนบนโลกที่คิดจะหักหลังผมเป็นคนสุดท้าย ตำแหน่งนั้นก็คงต้องยกให้กับไอ้เลิศ หลังจากดื่มกินกันไปได้สักครึ่งกลม มันก็บอกว่าพอจะมีงานให้ทำ และบอกว่าโรงแรมโมเตลที่มันทำงานอยู่กำลังรับสมัครพนักงานกะดึกแทนคนเก่า ในตำแหน่งที่เป็นรปภ.เหมือนกับมัน ผมรีบถามมันต่อว่าคนที่เคยมีประวัติอย่างผมเขาจะรับเข้าทำงานหรือ แต่ไอ้เลิศก็ยืนยันว่าขอแค่ทำตามกฎได้ทางโรงแรมก็ยินดีให้เริ่มงานทันทีที่เหลือมันจะคุยให้เอง ได้ยินแค่นั้นหัวใจของผมก็มีความหวัง คืนนั้นเราจึงถือโอกาสเลี้ยงฉลองกัน ค่ำวันต่อมาผมเดินทางมาที่เดือนดาวโมเตล ตามพิกัดที่ไอ้เลิศบอกพอเห็นมันในชุดยามก็รู้สึกแปลกตาเพราะปกติมันเป็นลูกไล่ที่ติดตามผมไปก่อเรื่องด้วยกันทุกที่ ไม่นึกว่าจะดูเป็นการเป็นงานได้ขนาดนี้ แต่ก็ช่างเถอะคนเรามันก็ต้องเติบโตขึ้นตามอายุอยู่แล้ว ดีเสียอีกที่มันพัฒนาได้ขนาดนี้ เลิศพาผมเข้ามาในตัวโมเตล ผมมองสำรวจไปรอบโรงแรมชั้นเดียวแห่งนี้เนื้อที่ไม่กว้างไม่แคบ แต่ละห้องถูกเรียงเป็นรูปตัวซี มีอยู่ประมาณ15ห้องเห็นจะได้ สภาพก็ดูเก่าโทรมกว่าที่คิด น้ำพุที่ตรงกลางนั้นมีคราบตะไคร่ขึ้น จนผมรู้สึกว่าดูน่าเกลียดรกสายตามากกว่าจะเอาไว้ประดับตกแต่ง เลิศบอกว่าที่โรงแรมนี้ยังพออยู่มาได้คงเพราะในทำเลตรงนี้ใกล้กับถนนเส้นไฮเวย์ที่รถสัญจรไปมาเป็นเส้นที่ผ่านไปยังอีสานและภาคเหนือได้ แต่จะว่าไปในเวลาปกติถนนเส้นนี้มันก็เปลี่ยวเอาเรื่อง คนที่เข้าพักที่นี่ถ้าไม่แค่ต้องการพักผ่อนชั่วคราวก็คงเพื่อประกอบกิจกรรมทางกาย จะว่าไปมันก็คล้ายๆกับโรงแรมม่านรูด เลิศพาผมมาส่งที่ห้องทำงานขนาดเล็กด้านหลังมีล็อกเกอร์เก็บของมีแฟ้มกับวอสื่อสารวางคู่กันอยู่บนโต๊ะรอผมอยู่ เลิศบอกให้ผมหยิบแฟ้มขึ้นมาอ่านและทำความเข้าใจกับกฎจะได้พร้อมเริ่มทำงาน ผมถามถึงห้องทำงานที่ดูกว้างขวางตกแต่งดีกว่าที่อยู่ข้างๆกัน เลิศจึงบอกว่านั่นสำหรับพนักงานกะกลางวันเท่านั้น แม้แต่พนักงานโรงแรมเล็กๆก็ยังต้องแบ่งชนชั้นกันด้วยหรือนี่ผมก็บ่นไปตามประสา เลิศบอกกับผมว่าลูกพี่อย่าคิดมากให้รีบอ่านกฎซะจะได้เริ่มทำงาน พูดจบมันก็หันหลังกลับเข้าไปในป้อม ผมจึงงัดเอาบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบแล้วก็เริ่มเปิดสมุดอ่านดู พบว่าข้างในนั้นก็เป็นกฎข้อบังคับหน้าที่รับผิดชอบของโรงแรมทั่วๆไป แต่พอไล่เปิดมาจนถึงหน้าท้ายๆข้อความในนั้นมันก็ดูแปลกๆข้อปฏิบัติสำหรับพนักงานกะดึกช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าโรงแรมเดือนดาวโมเตล กฎข้อที่ 1 วอสื่อสารที่ตั้งอยู่บนโต๊ะมีไว้ใช้เพื่อสื่อสารกับยามหน้าประตูหรือแม่บ้านเท่านั้นอย่าปรับคลื่นความถี่ตามใจชอบทางเราไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ส่วนตัวเพราะข้อมูลของท่านอาจจะถูกแอบดูจากด้านหลังได้เสมอ แค่กฎข้อแรกตรงส่วนท้ายแฟ้มนี้ก็เล่นเอาผมงงแล้วว่ามันคืออะไรของมันแล้วคนอื่นจะมาแอบดูด้านหลังได้ยังไง คิดในแง่ดี ผมก็ไม่มีทางแหกกฎข้อนี้แน่ๆ เพราะตั้งแต่ออกมาจากคุก เงินจะกินข้าวก็ยังแทบไม่มี แล้วจะเอาที่ไหนมาซื้อมือถือ กฎข้อที่ 2 ก่อนพนักงานจะโบกรถให้ลูกค้า เพื่อเข้ามาภายในโมเตล ท่านต้องเปิดเช็คห้องพักสักก่อน ถ้าหากเปิดเข้าไปในห้องแล้ว ได้กลิ่นธูปเจือจางลอยมา หรือที่เตียงมีรอยบุบลง คล้ายว่ามีคนนอนอยู่ ให้ลูกค้าเปลี่ยนไปพักที่ห้องอื่นแทน โมเตลจะถือว่าห้องนั้นถูกจองตลอดคืนเรียบร้อยแล้ว กฎข้อที่ 3 เมื่อลูกค้าใช้บริการของโมเตลเสร็จ ท่านต้องเช็คสภาพห้อง ตรวจดูว่าไม่มีของหายทุกครั้ง แต่ถ้าหากได้ยินเสียงผู้หญิงฮัมเพลงออกมาจากห้องน้ำ แม้ว่าเวลานั้นจะไม่มีลูกค้า หรือใครอยู่แล้วก็ตาม ให้พนักงานเคาะประตูเบาๆ3 ครั้ง รอจนกว่าเสียงร้องเพลงจะเงียบลง จึงค่อยเปิดเข้าไปในห้องน้ำ ถ้าหากเสียงเพลงยังฮัมอยู่ อย่าเปิดเข้าไปโดยเด็ดขาด เพราะเจ้าของเสียงเพลงจะโมโห และจะเกิดผลที่เราไม่สามารถรับผิดชอบได้เช่นกัน กฎข้อที่ 4 หากมีรถแท็กซี่สีเหลืองเขียว เลขทะเบียนอค13 ขับเข้ามาในตัวโมเตล ขอให้ท่านขึ้นป้ายว่าห้องพักเต็มแล้ว แม้จะไม่มีผู้เข้าพักเลยก็ตาม ไม่ว่าคนขับแท็กซี่จะว่าอย่างไร ก็ห้ามให้เขาเข้าพักโดยเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนในโรงแรม ทางเราไม่ได้กังวลเกี่ยวกับคนขับ แต่กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ตามเขามามากกว่า กฎข้อที่ 5 ถ้าเห็นลูกค้าเป็นชายอ้วนหัวล้าน ผิวซีดเดินเข้ามา โดยไม่ได้พูดจาอะไรด้วยท่าทีขึงขัง ให้คุณชูมือขึ้นมา4 นิ้ว เขาจะพยักหน้ารับ และเดินไปห้องที่ 4 จากนั้นให้วอแจ้งรปภ.ทุกคน รวมถึงพนักงานทุกคนด้วย ว่าแขกขาประจำมาถึงเรียบร้อยแล้ว กฎข้อที่ 6 แม่บ้านกะกลางคืน มีเพียงคนเดียวคือป้านก และคนงานอีกคนก็คือพี่เพิ่ม ท่านสามารถไปดูใบหน้าของทั้งสอง ที่บอร์ดพนักงานด้านหลังโมเตล ขอให้จำหน้าตาของเธอและเขาไว้ให้ดี โดยเฉพาะป้านก ซึ่งคนที่คุณเรียกใช้ได้ก็มีเพียงป้านกคนเดียวเท่านั้น ถ้าเห็นคนอื่นที่ไม่ใช่ป้านกกำลังทำความสะอาดห้อง หรืออยู่ในส่วนอื่นๆของโมเตล อย่าเข้าไปทัก และให้ทำเป็นมองไม่เห็น และพวกเขาจะไม่ทำอะไรคุณ ถ้าวันไหนป้านกเข้ามาขอบุหรี่จากคุณ โปรดรู้ไว้ว่าป้านกเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่ และนั่นไม่ใช่ป้านกแน่ๆ ให้คุณถามไปว่าป้านกเกิดวันที่เท่าไหร่ ป้านกตัวปลอมจะหนีหายไปเอง กฎข้อที่ 7 ถึงท้องถนนด้านข้างจะว่างเปล่าไม่มีรถสักคันให้เห็น แต่ท่านอาจจะได้ยินเสียงรถชนเสียงไซเรนจากรถฉุกเฉินดังขึ้นทุกคืน บางคืนก็อาจจะเห็นคราบเลือดบนท้องถนนโปรดทำตัวให้เป็นปกติ เพราะพอรุ่งเช้าคราบเลือดจะหายไปเอง กฎข้อที่ 8 อย่าเผลอหลับในระหว่างการทำงานกะดึก มีพนักงานเก่าเคยเผลอหลับไปโรงแรมเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ว่าเขาเดินละเมอเหมือนโดนอะไรบางอย่างจูงมือพาเดินเข้าไปที่ห้องพักห้องหนึ่ง เช้าวันต่อมาก็พบศพของพนักงานจมน้ำตายอยู่ในอ่างของห้องพัก ถ้าคุณเห็นเพื่อนร่วมงานกำลังเดินละเมอเหมือนมีใครจูงกรุณาเดินเข้าไปช่วยปลุกให้ตื่นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำเดิม กฎข้อที่ 9 ถ้าหากลูกค้าเข้าพักแจ้งว่าเตียงมีกลิ่นเหม็นให้คุณเปลี่ยนห้องหรือคืนเงินครึ่งหนึ่งกับลูกค้าเมื่อลูกค้ากลับไปแล้วให้คุณหยิบยันในลิ้นชักใต้โต๊ะขึ้นมานำไปแปะไว้ที่ตรงหัวเตียง จากนั้นให้สวดนะโม3จบและให้ปิดใช้บริการห้องนั้นจนกว่าจะถึงคืนถัดไป หน้ากระดาษกฎข้อสุดท้ายด้านล่างมีรอยฉีกออกไปผมอ่านทั้งหมดจนจบแล้วเป็นจังหวะที่บุหรี่ตัวที่สองหมดลงพอดี ผมใช้มือบี้ก้นบุหรี่ลงในถ้วยรองด้วยความหงุดหงิด ไอ้เลิศนี่ชักจะลามปาม อยากจะลองดีแต่งเรื่องมากุผม คิดได้ดังนั้นผมเลยวางแฟ้มเตรียมตัวจะไปสั่งสอนแต่พอเงยหน้าขึ้นไปก็พบกับใครบางคนที่ยืนรอผมอยู่ที่หน้าห้องกระจกในขณะนี้แล้ว ร่างของชายอ้วนท้วมผิวซีดมีลักษณะบวมอืดผิดปกติกำลังจ้องมองผมด้วยดวงตาที่ไร้แวว รู้สึกได้ทันทีว่าตอนนี้อันตราย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ชายคนนั้นยืนมองผมเหมือนรอคำตอบ ผมเลยใจเย็นลงนึกถึงกฎที่เพิ่งอ่านขึ้นมาได้ นิ้วของผมค่อยๆชูขึ้นมา4 นิ้ว ชายคนนั้นพยักหน้ารับแล้วค่อยๆพาร่างเดินอุ้ยอ้ายออกไป วินาทีนั้นเมื่อชายร่างอ้วนเดินออกไปไม่นานผมก็รีบเข้าไปในป้อมยามเพื่อตามหาไอ้เลิศและถามมันด้วยความโกรธ นี่มันบ้าอะไรกันวะ ผมถามมันด้วยความโกรธแบบที่คิด เลิศไม่มีท่าทีตกใจเลยด้วยซ้ำเหมือนรู้อยู่แล้วว่าผมต้องมาหา มันเพียงแต่ถามว่าแขกประจำมาแล้วใช่ไหม ถึงแม้ทุกอย่างในตอนนี้จะดูแปลกประหลาดแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ในหัวมันคิดอะไรไม่ออกเลย ครู่ต่อมาก็มีเสียงปืนดังขึ้น2 นัดเป็นเสียงที่ดังติดติดกันผมร้องออกมาด้วยความตกใจนั่นคงเป็นเสียงปืนของชายเมื่อครู่ มองกลับไปที่ไอ้เลิศก็เห็นมันกำลังทำนิ้วทำปากให้ผมเงียบๆจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกนัด ส่วนผมก็ตาแตกเป็นไก่ตื่นว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เลิศบอกให้ผมใจเย็นๆเหมือนต้องการจะดึงสติผมจึงทำตามที่มันบอกเหมือนเด็กน้อยที่กำลังถูกผู้ใหญ่สั่งสอน ก่อนจะเห็นว่าห้องนั้นเป็นห้องโล่งไม่มีแขกเข้าพักแต่อย่างใด ผมชักสงสัยว่างานนี้คงไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว และผมก็ไม่เคยเจอผีหลอกมาก่อนในชีวิต ดีแล้วที่เจอแต่ท่านผอ.เพราะถ้าเจอคนขับรถหรือเมียสาวสภาพจะน่ากลัวกว่านี้ ผมไม่รู้ว่าไอ้เลิศมันทนได้ยังไงกับเรื่องแบบนี้ ยิ่งคิดถึงกฎต่างๆที่เพิ่งอ่านไปใจผมก็ยิ่งขนลุกซู่ ตอนนี้ผมเริ่มคิดแล้วว่าอาจจะทำงานที่นี่ไม่ได้ หรือจะต้องมาอายเด็กเอาก็วันนี้ ไอ้เลิศยืนยันว่าถ้าแค่ทำตามกฎได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วมันเองก็ยังอยู่ได้ทำไมผมจะอยู่ไม่ได้ หลังจากนั้นมันก็ปลอบผมอยู่นาน โน้มน้าวจนผมรู้สึกดีขึ้นแม้จะยังมือไม้สั่นอยู่ ก่อนที่มันจะบอกว่ามันต้องไปตรวจเวรรอบๆโมเตลก่อน ให้ผมสงบสติอารมณ์อยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกันมีอะไรก็วอคุยกัน แถมยังหยิบขวดเหล้าที่ซ่อนเอาไว้บอกให้ผมจิบย้อมใจไปก่อน เลือดสูบฉีดแล้วจะได้หายกลัว พอมันเริ่มเดินออกไปผมก็จิบไปหนึ่งกรึบตามคำแนะนำของมัน จากนั้นก็งัดบุหรี่ขึ้นมาสูบ พลางอ่านกฎทบทวนอีกรอบตอนนี้อะไรที่เกี่ยวกับการทำงานที่นี่ผมคงต้องศึกษาให้ถี่ถ้วนกว่านี้ ผ่านไปสัก15 นาทีไอ้เลิศก็ยังไม่กลับมา ผมจึงวอไปถามว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนมันจึงตอบกลับมาว่าอยู่ที่ห้องหมายเลข16ลูกค้าร้องเรียนว่าเตียงมีกลิ่นเหม็นก็เลยพาลูกค้าย้ายห้อง ผมจึงชำเลืองมองไปที่ห้องพักก็เห็นมันอยู่แถวห้องพักกลางๆตึก ซึ่งก็น่าจะเป็นห้องหมายเลข8หรือ9มันเองก็ยังหันมาแล้วก็วอบอกผมว่าฝากไปจัดการห้องที่16ทีและให้ทำตามกฎข้อที่บอกเอาไว้ ผมปาดเหงื่อเมื่อมีงานยากเข้ามาแต่ใจก็สู้จึงหยิบยันออกมาจากใต้โต๊ะ ยังไงไอ้เลิศก็อยู่ใกล้ๆผมจะปอดแหกเกินไปเด็กมันจะปีนเกลียว ระหว่างทางไปก็เห็นแม่บ้านกำลังเช็ดถูพื้นอยู่ที่บริเวณหน้าห้องเลข16พอผมเดินเข้าไปใกล้จะถึงผู้หญิงคนนั้นก็เลี้ยวหายหลบเข้ามุมตึกไป หรือนั่นจะเป็นป้านกแต่ดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะแก่จนเรียกป้า ที่สำคัญตามพื้นที่ผู้หญิงคนเมื่อครู่นั้นถูอยู่ยังมีรอยเลือดเลอะไปตามทางที่เขาเดินไปอีกด้วย เป็นยังไงเป็นกันตอนนี้ไปจัดการติดยันก่อนดีกว่า แต่แล้วก็ต้องพังงากับกลิ่นที่ห้อง16กลิ่นอับกลิ่นเหม็นคละคลุ้งลอยมาทันทีที่ผมเดินผลักประตูเข้าไป ผมจึงเอามืออุดจมูกก่อนจะเปิดไฟ เมื่อมองไปรอบๆก็เห็นว่าสภาพห้องยังดูใหม่กว่าที่คิด เพียงแต่ด้วยบรรยากาศทะมึนบางอย่างทำให้ผมรู้สึกเสียวสันหลังว่าแปลกๆผมเดินดุ่มๆเข้าไปแปะยันที่หัวเตียงแล้วรีบนั่งคุกเข่าพนมมือยกไหว้หวังว่าจะรีบท่องบทสวดให้เสร็จไวๆแล้วในเสี้ยววินาทีที่ผมก้มลงกราบพื้น ก็รู้สึกได้ว่ามีใครบางคนอยู่ที่ใต้เตียง ดวงตาของผมสบเข้ากับดวงตากลวงโบของร่างผู้หญิงที่อยู่ใต้เตียง ร่างนั้นจ้องมองมาในระยะประชิด ส่งเสียงหัวเราะแหลมสูงทำเอาผมผงะหงายหลัง ขาสั่นขาแข็งด้วยความกลัว จากนั้นมือยาวๆของเธอก็ค่อยๆยืดออกมาคว้าเท้าของผม แล้วพยายามลากเข้าไปใต้เตียง ผมหน้าซีดร้องเสียงหลงพยายามดิ้นให้หลุดปากก็ร้องตะโกนแหกลั่นสุดชีวิต มองกลับไปก็เห็นประตูห้องปิดลงแล้ว ร่างของผมค่อยๆถูกดึงเข้าไปใต้เตียง และห่างไกลจากวอที่ตกอยู่ที่พื้นขึ้นทุกที จากนั้นก็มีเสียงจากวอดังขึ้นเป็นเสียงพูดของไอ้เลิศ อโหสิกรรมให้ผมด้วยนะพี่ผมกับออมและลูกในท้องจะได้เริ่มต้นใหม่สักที ส่วนลูกของพี่กับออมน้องเสียไปแล้วเมื่อปีก่อน ทุกอย่างจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีพี่อยู่ สิ้นเสียงนั้นมืออีกข้างของร่างใต้เตียงก็บีบข้อมือผมและลากไถลเข้าไปใต้เตียงได้สำเร็จ ผมได้แต่ร้องตะโกนด้วยความหวาดกลัว ทั้งๆที่รู้ว่าไม่รอดแน่ๆแล้ว หรือมันอาจจะจบแบบนี้ยังไงชีวิตของผมที่เหลืออยู่ก็ไม่มีความหมายแล้ว เพราะสิ่งเดียวที่ผมอยากพบก็คือลูก ค่ำคืนที่เงียบสงัดนี้เดือนดาวโมเตลยังไม่มีลูกค้าสักคน เลิศจุดบุหรี่ขึ้นสูบจ้องมองเวลาที่ใกล้จะหมดกะกลางคืน เขาหยิบแฟ้มในห้องทำงานขึ้นมาดูและหยิบเศษกระดาษในกระเป๋ากางเกงก่อนจะนำเทปใสมาแปะส่วนที่ขาดติดคืนในหน้าสุดท้ายให้เรียบร้อย มันคือกฎข้อที่10ทางเราพยายามทำลายห้องที่16มาหลายครั้ง แต่ห้องนี้ก็กลับมาได้เองเสมอ และมันจะโผล่ขึ้นมาแค่ในบางคืนเท่านั้น ฉะนั้นโปรดอยู่ให้ห่างจากห้องนี้ให้มากที่สุดและอย่าเข้าไปข้างในเป็นอันขาด